เราเฮียอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านในนี่เลยเสาร์อาทิตย์
อ๋ออยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ใช่ป่ะแล้วเพื่อนเราอ่ะ
เพื่อนเราช่วยได้เคสเมื่อกี้แล้วเคสใหม่มาแล้วเนี่ย เคสอะ
อยู่บนเปเนี่ยเอ้ย เปจะเอาเหรอ
ใช่เหรอคนนี้ไปเหรอ
เปขึ้นเปเมื่อกี้
โอเคไป พี่ไล่ก่อน
แล้วก็อยู่ตรงบ้านเสาร์อาทิตย์ไง โอ้กว่าจะชัด อ๋อ แล้วอยู่ตรงบ้านเสาร์อาทิตย์กันไง ไม่เห็นมีใครเลย มีพวกมัน เฮียเฮียอยู่ตรงไหนกันอ่ะเมื่อกี้ผมไปจอดหน้าบ้านเสาร์อาทิตย์ผมคิดพวกเรา
เออเนี่ย ไม่ใช่เฮียว่ามันบึ้มเลยสัตว์ เยอะชิบหายหน้าบ้านมึง
เกือบตายแล้วเมื่อกี้
เออ
แล้วพี่อยู่ไหนกัน
ระวัง
พี่อยู่ตรงไหนกันอะ
ไล่เคสกัน
ไล่เคสออก
เนี่ยพี่ไล่เคสพี่ขึ้นใหม่อ่ะ
ไอ้เคสมันเปนะ โอเค ไปเดี๋ยวเมื่อกี้กูเกือบแล้ว ไม่คงไม่คุยกันสักหน่อยเลยนะเสาร์อาทิตย์
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซุปเปอร์เกิร์ลมึงเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ Get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this นี่ไปราวเมือง familiar city JK real but you wanna be
มีครับเนี่ยเปิด อะไรไป
get it มาได้ rich real familiar
เอ้ย นี่อะไร
เกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์อีกลากศพเข้าตู้แล้วก็จะบินกูตีปีเขาว่าเพื่อนกูศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมไม่มีรอยฉีกมาเฟียไม่ยิงไปหยอกแต่หน้ามึงอาจจะเจอตีนคุยดีๆไม่ชอบแต่พี่ออกอะไรแล้วเจอดีนะหน้าผู้น้องไม่เนี่ยมาเจอพี่หน่อยแล้วเจอขีดนะข้าวพวกมึงไม่แดกแต่แก๊งไม่ได้แดกตีน
JK fuck you sleep กูมีได้ไม่โชว์ Right now พวกกู here we go สติพวกกูติด โตอะสเกิร์ต GTR แต่พวกมันเราเป็นฟีโน่ Bad bitch fucking shit slow mo Ho no what you say ho ho อะ We don't hear talk shit no no อะใจเลยครับ
นี่กูข่าวปะเนี่ย
โซฟาจนเด็กกายก็ไม่หมายที่มึงแสะหรอกมึงมันเขาไม่จริงแต่แป๊บเดียวกูก็แงะมึงเป็นเด็กไร้ค่าเหมือนขี้ขู่ที่กูแคะที่บ้านแก๊ง JK ไม่ใช่ปั๊มมันต้องแวะหรอกน้องมันแค่เมื่อสำนีในตอนที่สุดกูดันทำเมนคิงหลัง JK มึงอยากจะงัดให้ออกมาเวยแล้วซาลมอนกันดองไปน้ำเป็นสายลงไปที่คอแต่ไม่ใช่กูว่าสัปดาห์แล้วจนสุดกูจะระคานี่
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อะแล้วกูควรจะแรงชุกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ Get it มาใน real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this deep around เมือง familiar city อะ JK real อะ fuck you wanna be อะ Get it มาใน rich อะ real family
โซฟาพวกมันนงโชว์เฟกกูสเกิร์ตตั้งแต่เด็กแข่งกูเท้า GTR พวกมึงขยะกระจาดแต่ฝากด้วยหมัดและคงไม่มีตะวัดให้เรียกจะรักอยู่ใต้ขอแค่ให้เลิกแสแล้วมาด่าตรงๆความสำเร็จแค่ยี่หน้าให้พวกมึงคงงงและน้องมึงขึ้นสนิมแต่พวกกูใส่ไทเทแค่โป้งเดียวเขี่ยส่งลงไฮเวย์เชี่ย
ของโคตรเยอะเลยอ่ะ ลงนะ
เด็กเหี้ยตัวไหนที่คิดจะล้มกูก็โหดดังเวลามันจานสกิลมึงหลีกไม่พ้นกูน้ำลายเหี้ยอย่างมึงไอ้สัตว์กูบอกว่าอยากจะล้มกูโดนพวกกูเก็บไปอีกยาวพวกมึงคงหนีไม่พ้นกูฮุกซ้ายเข้าที่เป้าให้มึงยับจนคางแตกและกูไม่อยากจะคุยกับมึงไอ้เหี้ยเตี้ยประสาทแตกและหน้ามึงโคตรจะหนาเกินกูขออีกทีจนกรามแตกแต่ถ้ามึงอยากจะคุยกับกูไอ้เชี่ยนี่แม่งมาแปลกวีโอโฟเดินมาเป็นกองเช้าตัวไหนที่ว่าเจ็บมึงมาลองวัดได้ไลน์ได้ไม่จริงมึงมาลองนะถ้าทำที่เสร็จเอามาลองวัดไอ้เหี้ยโชว์พาวไม่ต้องซ้อมนะเรื่องเหี้ยให้มึงนี่กูยอมรับถ้าเกิดมึงอยากให้กูยอมกับตีนกูดิไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกกูยอม2021พวกกูไม่กลัวเกมป่าบอกพวกกูหวานมือหรือเปล่าที่กูเองแล้วกูยิงมันจนตากว่าจะตามพวกมึงทีพวกกูยิงอย่างกระสาบมากูเร็วอย่างกระทิงถ้ามึงดิ้นลงไปเรากว่าจะซ้ำมึงอีกทีไอ้เด็กเหี้ยมันก็จอกไว้นะพี่พวกกูดิ้น
สวัสดีเพื่อน
กูยิงดาบประกาศเป็นนับ
สวัสดีครับ ใกล้ๆครับใกล้ครับใกล้ครับ
เอามาซะหน่อย
โอ้ยทับหัวกูทับหัวกู
มันอยากฟาร์มมันอยากฟาร์มวัวมันอยากฟาร์มหมู อยากฟาร์ม
โอเคพังแล้ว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 
เมื่อกี้ไล่ชนกูจังเลย
เต็มเกิน เอาเลยเว้ย
พี่นี่ห่อพี่นี่ห่อ
ห่อให้ห่อให้ห่อให้
ห่อเลยห่อเลย
เอาไปเอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาไปตรงนี้เอาไป แล้วกูใส่เกราะทำไมอ่ะ
เรียกอะไรเพื่อนเอาห่อไปหน่อยเดี๋ยวนี้
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้ว
เรียกอะไรเรียกอะไรเอาห่อไป
174 174เอาไปไป
เอาไป
ไปจัดการให้
ไม่ได้ เฮ้ย
ว่าเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูคนมาด้วยเพื่อน
เหรอ
พวกมัน
ชื่ออะไรผู้ชายเหรอ
ใครอ่ะเออผู้ชายพี่เบส
โอ้ยโอ้ย เราอุ้มหญิงเพื่อน
เฮ้ยกูอยากอุ้มหญิงอยู่ไอ้เหี้ยเพื่อนโยนมานี่มึงให้ทำไงอ่ะ
มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยไปกระทืบมันดีกว่าวะ
บนเขา
ไอ้ที่นี่มันแบบโอ้ย หัววะ
ไอ้เหี้ยลูกกูไม่ค่อยถูกกับเขาเท่าไหร่วะ
ไทยอ่ะ
เออ อ้วนเหรอ อ้วน อ้วน น้องเลิฟ อ้วน อ้วน
ครับ
สนใจบ้างตัวเนี้ย
จะ เอาคันนี้เหรอพี่ได้เดี๋ยวผมลองเออ
เอาตัวนี้เอาคันนั้นอุ้มดิเอาจิงโจ้ไปอุ้มดิ
ได้พี่
อยู่ด้วยกันนี่แหละแถวๆนี้แหละอ่ะขึ้นเขาพี่เชื่อมทำได้
ไหวพี่ไหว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 ตำรวจมา
ไม่ดื้อนะขึ้นไปน้องผมไม่ดื้อนะคุณ น้องผมไม่น้องผมใจดี
จริงครับจริงจริงตำรวจมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ เจอเข็มขัด
ไกล
มีถุงมีถุง
รถหลุดด้วยอ่ะ อ๋อ
แอป
รถหลุดด้วยอ่ะ
บ้าน
เป็นแท็ก
อย่าโลกเลยอย่าเพิ่งโลกนะพ่อหนุ่ม รถหลุดด้วยอ่ะ โลกจับโลกจับโลกจับยางแตกโลกจับโลกจับ ไม่ต้องโลกหนุ่มไม่ต้องโลก หนุ่มไม่ต้องโลก หนุ่มไม่ต้องโลกหนุ่ม เอาอีกอย่าง จะถึงบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวกลับถึงบ้านนะครับอันนี้ จะถึงบ้านหรือเปล่า จะถึงบ้านหรือเปล่า เอาแล้วโค้งนี้ถ้าโค้งไม่พลาดน่าจะถึงบ้าน ปุ้งยางแตกอีกโลเอาแล้วชนเอาแล้วโอกาสเกมเยอะโอกาสเกมสูงเกมแล้วสามล้อสามล้อแล้วยังไงยังไงยังไงสี่ล้อหรือเปล่า สี่ล้อหรือเปล่าอันนี้
ทำเลยไหม
อยู่ล้อถือล้อหรือเปล่า เอาแล้วถึงบ้านคุณตำรวจอย่าให้ถึงบ้านดิ ล้อสายสายสายหลังอุ๊ก อุ้ง อุ้ง อุ๊ก อุ๊กเองเอาแล้วเอาแล้วแตกหมดยังไงไม่มีใครอยู่ในบ้าน
แท็กแตกหมด
บ้าน เติมบ้านถอยถอย
พี่มีกล่องเปล่า
มี
มีน้ำมันให้หน่อยนึงน้ำมันมีน้ำมันให้หน่อย
มีกล่องเปล่า
ไม่มีเลขกล่อง
เลขพี่540 540 540
โรคอะไรนี่
ไม่มีกล่องพี่ เดี๋ยวผมไม่มีกล่องเลย ผมไม่ได้ก็จะบินแล้วก็ต้องไปทำงานสิ
โอ้
ติดงานโอซีด้วย
คุณเลือกได้หรือไงวะงานกับเล่นเกมอ่ะกูเข้างาน3 ทุ่มไม่ไหว
ถูก
เชี่ย ต้องเอาออกไปอ่ะอยู่ก็โดนบุก
ข้างนอกเป็นไงบ้างอ่ะฮัลโหล
เปิด
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ใครว่างใครรถอ่ะ แก๊สไปเอาเบิกรถเอา
ไม่มีอะดิ
เปิดหน่อย
พี่ไม่มีกล่องซ่อม
ไม่มีกล่องซ่อมหยุดเดียวหมดเลย ผมเอา32ไปลากได้ปะล่ะ
ไอ้เหี้ยกล้องจะหมดว่ะ โอ้ย ไอ้แกมีกล่องปะ
ยังไงอะตำรวจเยอะด้วย แล้วผมมั่นใจด้วยว่าตำรวจเยอะอย่างนี้
แล้วใครเปิดประตูมันนะ
แม่งยิงบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
สู้ได้ครับตำรวจเยอะ
แล้วผมเอาไปไหมหรือว่าไง
มั่นใจครับตำรวจเยอะอย่างนี้สู้ได้ชัวร์
วายเนี่ยเราเปิดข้างหน้าที่ยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวพวกเราไปไหนกันหมด
แป๊บเดี๋ยว
ปล่อยเพื่อนมาช่วยที่บ้านดิ
เอาแล้วโดนแล้ว
ไม่แล้วประตูมันเปิดน่ะ
ประตูมันเปิด บวกอยู่
ดักอยู่ปะวะ
แต่มันมีตัวคมมาดิพี่มันคมมาเลย
ที่ซ่อมไม่มีแล้วด้วยตอนนี้
เอาแล้ว
บีซ่อมไอ้บีซ่อมมาบีไอ้ที่ซ่อมมาเยอะก่อนบี
ไม่กูเห็นประตูไปอย่ากูเห็นแบบกูไป
เปิดพี่ประตูเปิดหมดตอน
เลข
5556 56
แล้ว
ไป
เปิด
ชนเลยพี่ชนเลยพี่ชนเลยต้องสนใจพี่เราอยู่ในบ้านชนไปเลย
เอาแล้วตำรวจเข้าบ้าน
เฮ้ยมีล่างข้างล่างบ้านข้างล่างบ้านมีข้างล่างบ้านมีข้างล่างมีข้างล่างบ้านมีเลยลงรถ
แล้วเอาแล้วตำรวจหนึ่ง
ใจเย็นครับใจเย็นนะไม่ทำอะไรเลยนะ
เฮ้ยเอาดิมึงเอาตำรวจดิ
ตำรวจเอาตำรวจโดน
มึงตีขอออกมา
เอ้ามึงตีกูทำเหี้ยอะไร
เข้ามาออก
อยู่ข้างใน
เปิดแล้ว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 
เอาแล้ว
อย่าเพิ่งตี
โอ้ย
เย็นครับเย็นครับ
บักเราอ่ะ
ใจเย็นตำรวจใจเย็นยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
เอาบักดันรถเข้ามา
รถเข้ามา
ตำรวจเด้งศพเลยครับคุณตำรวจศพ
เอาแล้ว
คุกเข่าอย่างเดียวคุกเข่าอย่างเดียวตีไปตีไป
เอาแล้วยังไงครับงานนี้ยังไง
ไอ้ผม ปล้นตลอดได้ปะปล้นไม่ได้ใช่ไหม
ปล้นทำเหี้ยอะไร
เฉยถามเฉย
เอาแล้วจะปล้นไม่ปล้นจะปล้นไม่ปล้น
แก๊สประตูด้วยแก๊ส
เข้าบ้านพี่
ล็อกประตูด้วย
ประตูล็อกไม่ได้เขาระเบิดแล้ว
เอาแล้ว
เอาพี่จ๊อบหาย
ประตูระเบิด
ล็อกดิล็อกดิรถมันบั๊กออกไปแล้ว
เอาแล้ว
มันก็หลบไม่
ระเบิดระเบิดลบ
เอาแล้วระเบิดตายไปหนึ่งตายไปสองตำรวจบุกแล้วครับตอนนี้
ซ้อมแม่งตรงนี้แหละ
ตำรวจบุกอาสามต่อจะออกไม่ออก จะออกไม่ออกคันนี้จะออกไม่เอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านหรือเปล่า
ไปกูไป
เอาเข้าบ้านยังไงยังไง เอาแล้วขึ้นรถ
ไปขึ้นมา
ขึ้นรถเอาแล้วสองศพขึ้นสองศพจริงหรือเปล่า
ลบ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 
เอาให้แน่สองศพ
ไปดิก็เบิกไปเลยเบิกไปเลยเกี่ยวอะไรอ่ะ
ใครแทงอยู่ข้างใน
เปิด
เปิด
โอ้โหไม่เปิด
เอาให้แล้วประตูไม่เปิด
กูยังไม่กูยังอยู่กูยังอยู่
เปิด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 
เปิดประตูแล้ว
ไอ้ท็อป
เวลาไป
มีกล่องซ่อมเข้า
เพื่อนมีกล่องซ่อมหรือเปล่า
มีตำรวจอยู่ข้างบนด้วยนะ
กล่องซ่อมกล่องซ่อม
ซื้อเวลาไปก่อนซื้อเวลาไปก่อน
เขาอยู่หลังคาเขาขับหอมา
รอเขาระเบิดประตูแล้วค่อยออกแค่นั้นแหละ
เอาแล้ว
สวนไปเลยนะ
ประตูแล้วอุ้มสวนเอา
เอาดิไปไปดิ
ยังไงไปดิหนึ่งคันออกได้หรือเปล่ายังไงครับยังไงยังไง
ไอ้เจิดกู
ยังไง
ตำรวจเก็บ อาวุธแล้วครับตำรวจเก็บอาวุธครับหยุดยิงแล้วครับหยุดหยุดเก็บอาวุธแล้วเฮ้ย เก็บอาวุธแล้วอ่ะยิงต่อกันเลยแต่เก็บอาวุธแล้วเก็บอาวุธแล้ว ศพออกมาแล้วคุณตำรวจ นะครับเก็บนะครับคุณตำรวจเก็บนะครับ
เอาแล้วแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมา
เข้ามาทำไม
แล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาไง เอามาดิแล้วเพื่อนกูมา แล้วเพื่อนกูมา
เอามีสิทธิ์อะไรเอามีสิทธิ์อะไรดิบ้านผมเอาบ้านผมเอาบ้านผม
แล้วบ้าน
ใครมี
ประตูพังประตูแล้วไงไม่ต้องร้อง
ผมมีไม้ผมตีตำรวจไม่ตายหรอกครับเป็นตำรวจ
เอายังไงยังไง ยังไง
ไม่ใกล้ครับไม่ใกล้ครับ
ยังไงสู้ไม่สู้
ในบ้านชุบกันอยู่เร็วๆบุกดิ
สู้ไม่สู้ยังไง
เฮ้ยตายอ่ะกูตายตำรวจกูตาย
น่ากลัว
ยังไม่มีใครควักเอาเลยคุณตำรวจ
เอาเข้าบ้านหลักเรือนี้
ตำรวจมีใครควักเอาตำรวจเลยข้างล่าง
เอาเข้าบ้าน
ตำรวจ
ไอ้ตำรวจเอาตำรวจยังไง
ข้างล่างหรอ
ตำรวจยังไงตำรวจยังไงเอาแล้วยังไง
เฮ้ยไอ้เดินมึงดิเฮ้ย
แทงไปสองแทงไปปาดคอ
ตายบื้อ
ปาดคอไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
เอาต่อไปอุ้มต่อไป
เรียบร้อยอุ้มต่อไปตำรวจช่วยได้
ไอ้ข้างล่างได้ศพเพื่อนแล้วข้างล่างได้ศพเพื่อนแล้วข้างล่างได้ศพเพื่อนแล้ว
นวเนียไนจีเรีย
โอ้โหสัตว์ตำรวจโคตรเยอะเลยสัตว์
มาเร็วมาเร็ว
ชุบเอง
เราไปไหน
ชุบเลยได้มั้ย หมอไม่มีหมอมาเลยเหรอ
ไม่แต่ทีแปดเขาขับลง
เอดี
ชุบเองเลยนะพี่
เอดีเลยเติ้ลเอดีเลย
ผมเร็วๆเลยครับเร็วๆเลยครับ
เอ้ยพี่เดินมาหน่อยเติ้ลมันไปชุบพี่
ชุบเลยชุบเลย
แต่บ้านไม่มีศพนะ
เขาเมื่อยนิ้วเลยเหรอครับเขาไม่ขับรถ
ตำรวจห่อ
จับพวงมาลัยมีแรงจับพวงมาลัยแล้ว
ห่อเป
มีแรงจับมงจับอี้จับไม้กันแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแรงแบบขับพวงมาลัยกัน ขับลงขับรถอะไร
ขอบคุณครับตำรวจขอบคุณครับตำรวจทุกคนไปเถอะ ประตูหน่อย
เอาตำรวจเนี่ยถึงบ้านแล้วไม่ส่งล่ะ
อย่าไปบอกใครนะกูตายเพราะไม่เอาเข็มขัด
รถอยู่ไหนรถเดี๋ยวพาไปรถ
แล้วรถน่าจะโดนลงน้ำแล้วมั้งเพื่อน
มีศพเหรอ
ฮะ
คนสองอ่ะมันสองศพอ่ะ
อีกศพ
มีอีกศพปะ
อีกศพอยู่บ้านดูดิ
ตำรวจครับมีกี่ศพอ่ะ
ข้างในบ้านมีอีกไหมครับ
เกียร์ไหมครับตำรวจ
ของผมมันเด้งสองศพอ่ะ
เคลียร์หนึ่ง
มันเด้งสองศพอ่ะ ตอนนี้มีโทนี่รอดคนหนึ่งคนหนึ่งไม่รู้ใคร
มันเด้งสองศพเหมือนกันว่าอยู่ว่ามันเด้งสองศพ
ก็รอแล้วก็มันเด้งแล้วก็แบบว่า
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าใครอีกคนหนึ่งงั้นกลับบ้านไม่รู้บ้านกลับบ้าน
เขาไม่เอาแล้วก็เดี๋ยว
โทษทีครับ โทษทีครับ
ขอโทษนะครับ
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับไม่เห็นครับผมโดนเรียบร้อยไอมาตัดหน้าผมจะ
อาวันอัศวินมาขับบอกให้
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เอ้ยยังไงได้ไงอ๋อได้กลัว
ไอ้กลัวมันตาย
กลัวโดน
กลัว
ปีแปดวิ่งขึ้นไปแล้วเย็ดเคทำอะไรไม่ได้กูตาย ก็แค่ขับลงน้ำเขาน่าขับลงน้ำให้เราละ แค่ทีแปดไม่รู้ว่าอยู่ไหนทีก็เผาก็ไม่ได้โอ้
อยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าขับลงน้ำหรือเปล่าแต่ กูไม่รู้ว่าคนที่ขับไปอ่ะ เขา
แต่เขาขับใช่ป่ะ
เออแต่เขาขับ
รอได้
เออ
เอากล่องกันป่ะเอากล่องกันป่ะเอาถุงเอาถุง
เออเอาถุง
เอาถุงก่อน
เอาถุงเพิ่มก่อน เฮ้ยเชี่ยแก๊งอะไรวะ